ดำเนินคดีเรื่อง
คุกคาม
ที่มี account นู่นนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ก็คือตอนนี้ก็มีค่ายออกมาประกาศแล้วว่า จะมีการแจ้งความแล้วก็ทางผมเองก็มีทนายส่วนตัวที่ทำเรื่องนี้เหมือนกันก็ตอนนี้ก็กำลังหา ตัวชื่อคนที่แบบทำ account พวกนั้นครับผมแล้วก็ถ้าหาได้ก็จะแจ้งความเสร็จก็ฟ้องครับผม
มันกระทบจิตใจของเรายังไงบ้างพี่เจ
คือผมรู้สึกว่า มันไม่ได้กระทบที่ผมหรอกเพราะผมไม่ได้ให้ค่ากับคนพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่า เรียกว่าอะไรมันกระทบกับคนรอบตัวผมแล้วก็กระทบกับ การงานของผมด้วยแล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้จักผมแล้วมาเจออะไรพวกเนี้ยก็จะเข้าใจผิด ในเรื่องที่มันไม่ควรจะเป็นในเรื่องที่เขาพูดแค่เอามันหรือว่าพูดไม่มีข้อมูลจริงๆ ก็นั่นแหละครับรอโดนครับผม
สำหรับบัญชีสามบัญชีนี้ค่ะเราโดนเขากระทำแบบนี้มานาน
ไม่ใช่แค่สามครับมีอีกเยอะเลยครับ ใช่ใช่ใช่
แต่เด็กๆก็คือ
ใช่ครับผมใช่แต่ตอนนี้ก็คือกำลังไล่หาชื่ออยู่
โอ้
เพราะว่าใครใครช่วยหาก็สามารถนี่มาได้นะทักมาได้
เราจะมีดำเนินคดีอีกหลายๆบัญชีไหมคะ
<laughs> ก็ดำเนินเรื่อยๆครับผม
ไปเรื่อย
เพราะว่าผมรู้สึกว่า คือมันส่งผมไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของผมด้วย
ๆอืม
แล้วก็ คือมันไปเดือดร้อนคนอื่นด้วยคือเดือดร้อนตัวผมนะผมยังไม่ค่อยอะไรใช่ไหมเพราะว่าผมเนี่ยก็เรียกว่าไม่ค่อยสนใจคนอะไรพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่า เขาก็คงจะไม่มีอะไรจริงๆอ่ะเขาถึงเขาคงว่างมากที่เขาต้องมาทำอะไรพวกนี้
แปลว่าเราเห็นทุกข้อความที่เขา
ใช่
เราเห็นมาก่อนหน้านี้
โพสต์
ก็เห็นบ้างครับมีทั้งที่ คนส่งมาให้ดูด้วยแล้วก็เห็นด้วยตัวเองด้วยครับ
เราต้องรักษาจิตใจคนรอบข้างไงบ้างเพราะว่าเรา
คนอื่นก็แม่เลยครับ
ค่ะ
ใช่ก็คนทั้งครอบครัวเราก็พ่อแม่แล้วก็ ตัวผมเองด้วย <laughs> ใช่ก็โดนด่าในเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเอามาพูดด้วยอะไรเงี้ยเพราะ มันไปทำให้คนอื่นเข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับ
บทสรุปเราอยากให้ออกมาเป็นแนวไหน
ก็อยากให้ออกเป็นแนวไหนเหรอ
อืม
ก็ตามรูปคดีเลยครับผม
อืม
ว่าจะทำได้ ถึงขนาดไหน แต่ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
อืม อืมก็ไปทั้งส่วนทางแพ่งทั้งอาญาเลยเนี่ย
ก็ถ้าหาชื่อคนได้ก็จะทำครับผม
ตั้งแต่ประกาศออกไปแล้วมีผลต่อเป็นยังไง
เขาติดต่อส่วนตัวมาไหมว่าจะขอโทษ
แบบขอโทษรับกระเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคนพวกนี้ไม่น่าจะรู้สึกผิดอยู่แล้ว <laughs> ครับผมก็ คือในส่วนตัวผมอะที่เขาด่ามาว่าผมหรือว่ามาพูดอะไรไม่ดีกับตัวผมอะคือ ผมเป็นคนที่ไม่ได้โกรธใครอยู่แล้วแต่ว่า คือแค่รู้สึกว่า พูดยังไงให้ไม่แรงดี แค่รู้สึกว่า มันเหลืออดละ <laughs> ใช่
คือแสดงว่าเราเห็นคือปล่อยผ่านมานานแล้วแต่ยังของอีกสักหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ย
มานานแล้ว
ใช่ใช่ใช่ให้เขารู้ ว่า อะไรคืออะไร
เออให้มัน
จะด่าอีกก็มาดิครับ
โอ้ย
แต่อย่าด่าเลยนะ
อย่า
เพราะมันไม่มีเรื่องอะไรให้มันด่า
เออ
ใช่อะไรที่เราทำผิดจริงๆเรา ก็ยอมรับ ใช่คือถ้ามันเป็นคำติหรือคำอะไรที่เราทำแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันทำให้เราแก้ไขได้เราเรียนรู้ได้เราก็จะทำครับแต่ว่า อะไรที่มันไม่ใช่หรือว่าอะไรที่มันก่อ fake news หรือว่าอะไรที่ ด่ามั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยด่าแค่เอามันปากอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละครับ
ถ้าติดต่อแบบขอแบบมามอบกระเช้ามาขอโทษรับไหมคะ
<laughs> ไม่รับ รับทำไม
เออ เจอกันที่ชั้นศาลเท่านั้น
ครับผมซื้อกระเช้ากินเองได้ครับ
ตั้งแต่โพสต์ไปก็ไม่มี feedback อะไรแบบนี้เนาะไม่มีแล้วเนาะหายไปแล้วเนาะ
ก็ ตอนนี้ก็กำลังติดต่อทางค่ายด้วยทางทนายทางค่ายด้วยทนายส่วนตัวด้วยครับ ว่าอะไรยังไงบ้างครับผมใช่ใช่
บอกได้ไหมคะว่าเป็นของไทยหรือว่าต่างชาติ
ทั้งคู่เลยครับมีทั้งไทยด้วยต่างชาติด้วยครับผม ใช่ใช่ก็บางคนก็ปิด account ไปแล้วด้วยเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ตามเราได้เนาะ
ก็นั่นแหละขอให้ตามตัวได้ครับ
สุดท้ายนี่ค่ะอยากเตือนอะไรไหมคะสำหรับการใช้โซเชียล
การใช้โซเชียล
ของทุกคนใช่ไหมครับ
ทุกคนเลยกว้าง
ก็โซเชียลมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ยังเรียนรู้กับการใช้โซเชียลอยู่เหมือนกัน แต่ว่าที่แน่นอนคือผมไม่เคยไปด่าใครมั่วซั่ว เราไม่เคยไปแบบทำอะไรให้ คนอื่นแบบดูไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ไปเดือดร้อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากทำแบบนั้นอยู่แล้วแล้วก็ นั่นแหละก็ผมเองก็ระมัดระวังการใช้โซเชียลอยู่ด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนก็ระมัดระวังด้วยเหมือนกันละกันก็ใจเขาใจเรา ครับผมถ้าเรามาเจออะไรแบบนี้ถ้าเรามาโดนอะไรแบบนี้ถ้าคนรอบตัวของเรามาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คงรู้สึกไม่ดีก็อย่าทำเลย <laughs>